ตอกไม้เบิง อืม อุ้ย อุ้ย อุ้ย
อีสานเกิดอยู่แดนอีสานถิ่นกันดารที่เขาดูหมิ่น
ครับก็กลับสวัสดีนะครับมิตรรักนักตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้มาเจอกับเยาฟิชชิ่งชาแนลเหมือนเดิมนะครับผม มื้อนี้นะครับกะอยู่ที่หมายน้องเบนคือเก่านะครับเนาะ <laughs> โอ้ยนะครับหลังจากกินข้าวปลาหลายมื้อนะครับผมกะ ว่างๆนะครับกะ มานั่งเล่นอีกนะครับ <laughs> อันนี้กะประมาณจะเข้าบ่ายโมงนะครับผมผมก็ได้มีโอกาสมาเล่นนะครับ มื้อนี้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี เด้อนะครับผม นะครับขอบคุณ เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี นะครับทางเอ่อ <coughs> เชียงใหม่นะครับผมเนาะ เอฟ ซี ทางเชียงใหม่นะครับ โมเมนต์ เอฟ ซี แล้วครับคือคนรู้จักนะครับเคยทำงานด้วยกันนะครับทำงานด้วยกันอยู่ที่ลาดพร้าวหนึ่งร้อยเจ็ดนะครับเพื่อนนะครับ <laughs> ขอบคุณนะครับที่ยังจำเยาได้เด้อนะครับออสเอ่ยนะครับ <laughs> นะครับ โอ้ขอบคุณอีหลีครับ บ่คิดว่าสิได้มาพอกันอีกนะครับก็ขอบคุณนะครับผม นะครับ วันนี้ผมก็ จะ มาตกเป็นบาลานซ์นะครับผมนะครับ บาลานซ์นะครับตั้งหกตกหนึ่งนะครับผมนะครับตั้งหกตกหนึ่งนะครับ ทุ่นที่ผมใช้วันนี้ก็จะเป็นทุ่นอ่า ขนเม่นนะครับเหมือนเดิมนะครับตัวนี้อยู่ที่สิบเซนนะครับผม นะครับสิบเซนนะครับที่ผมใช้วันนี้นะครับ ก็จะตกเป็นสองตะขอนะครับ สองตะขอเด้อนะครับผม ตกเป็นสองตะขอ เอาตะขอหนึ่งคือยาวแท้พอดว่านะครับ ตะขอตะขอหนึ่งคือสั้นตะขอหนึ่งคือยาวแท้นะครับผมก็จะตกเป็นบาลานซ์นะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็จะเป็น ก็จะตกลงดินประมาณนี้นะครับผม นะครับ บาลานซ์แตะ นะครับสองตะขอ นะครับ บาลานซ์แตะสองตะขอนะครับแต่ผมตั้งนะครับผมจะตั้ง <coughs> นะครับ ผมจะตั้งให้ ตัวเบ็ดข้างล่างนะครับ แตะกับพื้นแต่ว่าตัวบน ก็ยังลอยอยู่เหมือนเดิมนะครับผม วันนี้ อาการจะเป็นยังไงก็ติดตามนะครับผมนะครับ ตั้งหกนะครับ ตั้งหกตกหนึ่งนะครับผม ตั้งหกตกหนึ่งนะครับจะเป็นอย่างไรนะครับผม ชิ่งหน้านะครับตัวนี้ก็อยู่ประมาณสิบเซนนะครับ ตัวบนสิบเซนเด้อนะครับแต่ว่าตัวล่าง ยี่สิบเซนนะครับผมเป๊ะๆเอาเป๊ะๆนะครับเอาเป๊ะๆนะครับ เผื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับผม ไปเบิ่งกันครับเดี๋ยวมันสิค่ำก่อนนะครับผมนะครับลุยกันเลยครับ โอ้ย อ่อนดีทีนี้นะครับ <laughs> สมาฮอนเดดเทดี ประกอบสวิงไว้ก่อนครับ <laughs> ประกอบสวิงไว้สิตักบูนี่ เอาลองมึงนะครับนอกจากชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับ สักชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับผม นะครับเหยื่อก็จะเป็นนวลนิ่มนะครับน้องของคิงใส่คือเก่าครับผมไม่ได้ใส่เหยื่อผู้อื่นจักเทื่อนะครับผม ใส่แต่เหยื่อเจ้าของนะครับ กินเบิดครับป่านะ นะครับไม่ต้องว่าไปถามเหยื่อตัวใดดีบ่ดีนะครับผม คุณมั่นใจว่าเหยื่อคุณดีคุณก็ตกเหยื่อคุณไปเลย ดีเบิดครับ โอ้ มาช่วงบ่ายกันยังสินะครับแดดส่องหน้า ไป เดิน เดิน นี่ นี่ โอ้ยโอ้ย ปาด ปลาหมอ เอ้ย มันคือไปกินเลือกแท้ <laughs> ปลาหมอนะครับปลาหมอเก็บก่อนครับเก็บก่อน มันมานครับมันมาน ไป โอ้ยสิได้ยับลมไหมแล้วบัด ยับลมเอาไว้ฟัง โอ้ ตอกไม้เบิง เออ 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 แจ๋วแจ๋ว กำลังน่าทอดครับ <laughs> โอ้ย ไปหาเบนต้าก่อน <laughs> เจ็บตา ไป อืม อุ้ย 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 เอ้ย โอ้กดกด กด อืม นะครับเหมาะกับสายเสพนะครับ <laughs> เสพธรรมชาตินะครับคันรุ่นนี้นะครับ นี่ครับ กำมัง ทำกันไปเรื่อยๆครับผม เอ้า คือข่างแนวนี่ละบัด โอ้ย บ่ทันเลย ไป ไป เดิน ไปแล้ว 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 เอ้ย เอ้ยแก้ว <laughs> ครับ เบิ่งกันไปเรื่อยๆครับสิมีสัตว์ประหลาดเขาบ่ ไป อืม โอ้ย ปลาหมอครับปลาหมอ <laughs> เก็บครับเก็บ ไป อืม เฮ้ย ปลาหมออีกแล้ว <laughs> กินหมากบนครับปลาหมอ <laughs> อืม <laughs> ไป ไป อืม มาอีกแล้วครับ อึ๊บ กำลังน่าทอดครับ กำลังน่าทอด ไป ตามกันไปเรื่อยๆครับผม ไป ไป อืม เอ้ย แจ๋วครับแจ๋ว ปลาสามสี่ตัวดอกเป็นยังไงบ่บ่ค่อยเข้า
ฮะ
บ่ค่อยเข้าปลาบ่เข้า
โอ้นี่ผมบ่กินฮอดเหยื่อนี่เหยื่อลงดินก็บ่กินนิดทีเดียวเลย
โอ้ย
กินแต่ว่าบ่กินทั้งร้อนนะบาด
ร้อนแล้วมันเปื่อย
เออเฮ้ยบ่จอดบ่ไปมีแต่ปลาเนาะแก๊กแก๊กแก๊กเข้าแนวนี้
อืม
ฮะหนีเมื่อหรอก
ไปไปไปเลียแล้วเลียแล้วไปไปถอนอืมปลาเข็งปลาเข็ง <laughs> กินอยู่เลิกแถปลาเข็งปาดของแท้อีหลี <laughs> เออเอ้ย ใสกำลังดี <laughs> ใสกำลังดีครับ ครับผมกะได้เวลากลับเนาะนะครับผมกลับไปเบิ่งผลงานกันครับผมว่าได้น้อยได้หลายปานใดนะครับผม <laughs> นะครับผลงานนะครับ ผลงานที่เป็นจะได เป็นสวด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 บ่โอ้ยจงปองเลยบาด สร้างขาดครับ อ้ายว่าแต่ขาดย่างกี่ตัวนี่ <laughs> นี่นะครับผลงานเนาะ โอ้ยหมาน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 ครับมื้อนี้ แจ๋วแจ๋วครับแจ๋ว นะครับพอกันคลิปหน้านะครับ <laughs> สำหรับมื้อนี้นะครับผมนะครับเยาฟิชชิ่งนะครับผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับโอ้ยแสบตาหลายครับมื้อนี้ <laughs> นะครับ